ก๋วยเตี๋ยวไก่นะคะ อืม ร้อนๆอร่อยค่ะ เส้นมันติดกันแล้ว ซื้อตั้งแต่กลางวัน ไม่ได้กิน เพราะว่าเขามาส่งช้า สั่งตอนเที่ยงได้กินตอนมาส่งตอนบ่ายโมงกว่าๆ แล้วก็นั่งกินส้มตำกับน้อง เพราะว่าน้องก็ซื้อส้มตำ นั่งกินส้มตำกับ กับเขา แล้วก็ขนมเค้ก กินไปแค่ไม่กี่คำเองอิ่ม เพราะว่ามันกินข้าวผิดเวลา ไม่ได้กินข้าวเที่ยงมา ตั้งแต่วันเสาร์อาทิตย์จันทร์อังคารพุธเนาะ ไม่เคยได้กินข้าวเที่ยงเลยค่ะ เพราะว่าช่วงที่พักเที่ยงเขามาเยอะ คนมาหาเยอะนะคะ คนต้องการพบเยอะ ก็เลยพักไม่ได้ความวุ่นวายมันก็จะแบบว้าวุ่นว้าวุ่นเนาะ ได้กินอีกทีก็ตอนบ่ายโมงกว่าๆแล้วก็พอมันเลยเวลา เราก็ไปกินส้มตำกินข้าวกินขนม ระหว่างนั่งรอข้าว ระหว่างนั่งรอก๋วยเตี๋ยวเราเนาะมันก็พอมันกินผิดเวลามันก็เลยรู้สึกว่าอิ่ม อิ่มแล้วทีนี้พอก๋วยเตี๋ยวมา มันก็ไม่ได้อยากกินไง มันอิ่มไปแล้วอะ่ะ อืม ก็เลยได้มากินตอนเย็น แต่ตอนนั่งกินกับน้องเขาก็ไม่ได้กินเยอะนะ กินแค่นิดเดียวเอง แต่ถ้าเราได้กินแบบตามเวลาที่เราหิวเนาะ ช่วงเวลาตอนเที่ยงเนี้ย หิวข้าวนั่นแหละ คือกินกินก๋วยเตี๋ยวก็หมดจาน กินอะไรก็อร่อย กินส้มตำกินข้าวก็หมด อืม เมื่อกี้เลิกงานก็น้องเขาชวนไปตลาดไปซื้อของกินก็ไปเป็นเพื่อนน้องนะคะ ชอบนั่งรถเล่นรับ รับลมชมวิว เป็นคนใจง่ายใครชวนไปไหนก็ไป ไปเป็นเพื่อนน้อง น้องเขาอยู่เวรดึก เขารู้ว่าเราชอบนั่งรถเล่น อร่อย คิดถึงสมัยเรียนเลย เวลาเลิกงานมาก็เปิดหม้อหุงข้าวแล้ว คือแบบไม่มีกับข้าวแบบเลิศหรูนะ แค่แบบมีหัวปลาทูหรือว่า แต่ก่อนมันจะมีเป็นแบบ ปลาทูเค็มอ่ะ มันจะอร่อยนะ มันไม่ได้เค็มมากแบบเค็มแบบ พอดีพอดีอ่ะ แล้วก็เอามาคลุกข้าว คือแบบเหลือแค่นิดเดียวอ่ะ เหลือแค่หางปลาทูอะไรอย่างเงี้ย ตอนเย็นเนาะ เอามาคลุกข้าวแล้วก็ใส่พริกผงอร่อยอร่อย อันนั้นแค่แบบรองท้องนะ กินข้าวหมดเป็นจาน แล้วก็ตอนเย็นอีก สมัยเด็กเนาะ กินกินเก่ง วัยกำลังกินกำลังนอน แล้วแม่เขาก็จะรู้แหละว่า ถ้าเราเลิกงาน เอ้ย ถ้าเราเลิกเรียนมาเราก็จะไปเปิดหม้อหุงข้าว แกก็จะมีข้าวเหลือแล้วก็กับข้าวเหลือเนาะ ปลาทูเค็มกินได้ทั้งครอบครัวนะคะ เช้ากลางวันเย็น กินแบบประหยัด ถ้ากินแบบอร่อยก็จะไม่มี พรุ่งนี้ก็ไม่รู้จะกินอะไร พ่อแม่ก็คิดเผื่อแบบนั้นนะคะ พ่อแม่บอกว่ากินให้อิ่ม กินให้อร่อย ไม่เผื่อวันพรุ่งนี้หรอ ถ้าพรุ่งนี้เราไม่มีเงินซื้อปลาทูกินล่ะ แม่ก็จะว่ากันนะ เพราะว่าตอนเด็กๆลำบาก แต่คนสมัยก่อนเขาก็อยู่ ถึงจะลำบาก แบบ ไม่ได้กินอาหาร หรูไม่เคยแบบมีหมูกระทะเหมือนสมัยนี้นะ ไม่มีโซเชียลไม่มีอะไรอ่ะก็คือกินข้าวกับน้ำพริก ชีวิตลำบากนะเขายังเลี้ยงเรามาจนโตแล้วเขาก็ยังอยู่ด้วยกันจนแบบแก่เฒ่าแบบไม่เลิกลากันมีมีทะเลาะกันนะพ่อแม่ แต่ก็ทะเลาะกันแบบเหมือนลิ้นกับฟันอะแบบว่าความคิดเห็นไม่ตรงกันก็จะ โต้ตอบโต้เถียงกัน ส่วนถ้าแบบว่า มันรู้สึกว่าเรื่องมันจะแบบนานไปอะไรเงี้ยก็ต้องมีแบบฝ่ายหนึ่งฝ่าย ไม่พ่อหรือแม่ที่เป็นคนเงียบแต่ส่วนมากแม่ก็จะเงียบ สุดท้ายก็มา พูดดีเหมือนเดิมเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นอ่ะเออ คือแบบคุยก็คือแบบจบให้มันเป็นเรื่องๆสมมติว่าคุยกันเรื่องเนี้ยเรื่อง อ่ะซื้อปุ๋ยอะไรเงี้ยเออ ค่าปุ๋ยอะไรเงี้ย ว่าทำไมไม่ซื้ออย่างเงี้ยมาเถียงกันเสร็จก็ต่างคนต่างเงียบ เงียบเสร็จสักพักตอนเย็นก็กลับมาคุยกันเหมือนเดิม ไม่ได้แบบมีปากเสียงรุนแรงไม่เหมือนสมัยนี้เนาะไม่พอใจอะไรก็ เลิกเลิกเลิก แต่คนสมัยก่อนเขาอดทนเนาะ เขาคิดถึงตอนที่เขารักกันแล้วก็ตอนที่แบบ มีปัญหาเล็กน้อยอะไรเงี้ยก็แบบไม่ไม่ไม่ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะไม่ไม่ได้ถึงขั้นที่จะแบบต้องเลิกกันอ่ะเพราะว่าลูกก็โตกันหมดแล้วเนาะ เขาอยู่อยู่กันไปจนแก่ทุกวันนี้พ่อแม่ก็ยังแบบว่า ลิ้นกับฟันเนาะไม่ได้แบบทะเลาะกันรุนแรงไม่เคยพ่อแม่ไม่เคยด่ากันนะคะ มีแบบแบบ โต้ตอบกันบางทีความคิดเห็นไม่เหมือนกันเนาะ บางทีจะเกี่ยวข้าววันนี้เอารถไม่มาก็ พอแม่ถามดีๆพ่อก็ขึ้นเสียงมาอะไรเงี้ย สุดท้ายก็ดีกันเหมือนเดิมรักกันเหมือนเดิม มีหยอกมีอะไรกันโอ้ยน่ารัก แต่สมัยนี้เนาะอารมณ์เนาะ อารมณ์แบบรุนแรงเนาะ พ่อแม่เราก็ไม่เคยตบตีให้เราเห็นนะไม่เคยเลย ไม่เคยตบตีไม่เคยทะเลาะกันแบบถึงขั้นแบบทำลายข้าวของหรือว่าตบตีกันนะไม่มี ถึงพ่อจะอารมณ์ร้อน แต่ไม่เคยลงไม้ลงมือกับแม่ มีแต่ทะเลาะกันเถียงกันนี่แหละ พ่อแม่บอกว่าแม่บอกว่าเคยบอกว่าถ้าทะเลาะกันจะทะเลาะไปทำไมเสียงดังทะเลาะไปก็อายชาวบ้านเพราะสุดท้ายตอนทะเลาะกันอะ ชาวบ้านเขาได้ยิน ว่าเราทะเลาะกันเรื่องอะไรเขาก็รับรู้ปัญหาของเราเนาะแต่สุดท้ายเราก็ต้องมาอยู่ด้วยกันเหมือนเดิมจะทะเลาะให้อายชาวบ้านทำไม โอ้ย อืม แซ่บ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  อืม กินเสร็จแล้วก็อย่าลืมไปออกกำลังกายด้วยนะ เดี๋ยวเย็นนี้ให้แบบ พักสักพักก่อน ค่อยออกกำลังกาย ไม่อย่างนั้นนี่ กิน แล้วนอน ไม่ได้นะจ๊ะ ไม่ได้เลย ไม่ได้เด้อ บ๊ายบาย อิ่ม ไปออกกำลังกายต่อ